โปเกมอน
ฮะ
เธอกินซูชิทุกวัน เธอกินแต่ทงคัตสึเธอคงจะเบื่อสินะ
เพ้อไปแล้วล่ะเพื่อนเรา
เพ้อ วันนี้
จะพาโปเกมอนไปกินอะไรครับวันนี้
ไอคนที่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำดีกว่าโปเกมอน <laughs> วันนี้นะคะมาถึงเมืองไทยทั้งทีนะคะ
ครับผม
ทางเราก็ได้จัดเตรียม
ทางเรา
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ แบบชามยักษ์ไว้เลี้ยงโปเกมอน เพราะว่าพวกเธอตัวใหญ่กันเหลือเกินนะคะ กินทั้งทีต้องกินแบบแซ่บๆใหญ่ ๆ เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะแจ๋วพากินเดี๋ยวพี่จะพาไปค่ะ
พี่
ตามมาเลยนะโปเกมอน พาคุณผู้ชมมาที่ถนนลำลูกกานะคะ ที่ปทุมธานีช่วงคลอง3นะคะ เยื้องๆกับโรงเรียนผ่องสุวรรณวิทยาใกล้ๆกับวัดสายใหม่ค่ะ จะเห็นร้านนี้ค่ะ ร้านกะมัง
ฮะ
กะมังนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
ชื่อกำมัง
ฮะ
แปลว่าอดทน
ไม่ได้หมายถึงว่ากะละมังอะไร
อ๋อ
ไม่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช
กะละมังไม่ใช่กะละมัง
่
แต่เดี๋ยว ดูชามก๋วยเตี๋ยวก็รู้นะคะ แต่ไม่ใช่กะละมังไม่เกี่ยวกัน แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอดทน แต่ถ้าคนไทยพูดสั้นๆ ก็มาจากคำว่ากะละมังนั่นแหละ จริงๆแล้วก็ตั้งมาจาก ก๋วยเตี๋ยวที่มีลักษณะชามที่ใหญ่ใส่เครื่องแน่น เป็นความคิดของพี่ชนาภาเพ็งพานิชนะคะ ด้วยความที่ร้านเนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวหลายแบบเหลือเกินน้ำใสต้มยำหมูตุ๋นมีเครื่องเยอะไซส์เล็กไซส์จัมโบ้นะคะ มีซีฟู้ดอีกมีหมูตุ๋นมีหมูกรอบไข่ต้มยางมะตูมอีก คือเครื่องต้มยำของพี่เขานี่มาทุกประเภทเลยนะคะ ลูกค้าก็อยากลองชิมทุกอย่างเวลาเห็นเนี่ยนะคะ ก็เลยนำทุกอย่างใส่รวมไว้ในจานเดียวชามเดียวนะคะ กลายเป็นชามก็ต้องใหญ่ขึ้นเพื่อรับให้ได้ทั้งหมดนะคะ เรียกว่าต้มยำรวมมิตรนั่นเองค่ะ เป็นต้มยำจากน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ปรุงอย่างเข้มข้นด้วยพริกและถั่วที่คั่วแบบใหม่สดเสมอ แล้วก็มีเกี๊ยวกรอบนะคะ นี่นะคะ
ลูกชิ้นมันเริ่มเลยพี่
เราได้ทานกันแบบนี้ คือด้วยความที่เครื่องเยอะใส่ทุกอย่าง ก็เลยต้องขยายชามแล้วก็กลายเป็นอย่างที่เราบอกนั่นแหละนะคะ เมนูยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งที่มาแล้วต้องชิมก็คือข้าวผัดปลาทูนะคะใช้ปลาทูทอดกรอบแกะเอาแต่เนื้อแล้วผัดกับข้าว
ครับ
เสิร์ฟกันมากับไข่ต้มยางมะตูมที่นี่นะคะ มีแต่ไข่ต้มยางมะตูมเท่านั้นเพราะนั้นอย่าถามหาไข่ดาวหรือไข่เจียวไม่มีมีแต่ไข่ต้มยางมะตูมนะคะ อันนี้คือกะเพราเป็ดค่ะ ใช้เป็ดสดนะคะ มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกนำหลังจากนั้นถึงจะนำมาผัดกับกะเพรานะคะ เสิร์ฟกับไข่ต้มยางมะตูมด้วยเหมือนกันไข่ต้มยางมะตูมนี่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเลยนะคะ อันนี้ข้าวคลุกกะปิค่ะ ทางร้านเนี่ยนั่งทานข้างทางก็ทานข้าวคลุกกะปิหน้าตาสวยได้ อันนี้คือแบบ เรียกว่าความตั้งใจของเขาเลยว่าทานข้างทางจานต้องไม่สวยหรืออะไรของเขาสามารถจัดสวยให้เราได้ทานแล้วก็อร่อยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เล็งอยู่แล้ว
ใส่กระมังนะคะเดี๋ยวเรา
ใส่กระมัง
ใส่กระมัง
ไปชิมด้วยกันค่ะ เดี๋ยวบอกก่อนร้านนี้เนี่ยเขาเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย3โมงเย็น
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราทานได้ทั้งวันเลย เบอร์โทรศัพท์นะคะคุณผู้ชม
สมาพรไปก่อนละ
0827932968 ค่ะ 0827932968 มาทางด้านนี้เลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
ผม
ได้ข่าวว่ามีคนไปสั่งก่อนแล้ว
ค่ะ
ผมขอเส้นเล็กนะครับ
พี่สั่งก่อน
ยัง
ไม่ทันจริง
ได้ข่าวว่าพวกเธอทานข้าวเช้ากันก่อนเข้ารายการแล้วไม่ใช่หรือ
ไม่ก็เมื่อกี้ช่วยเขา
พี่ก็ไม่อะไรมาก
กลัวเพื่อนร่วมรายการจริงๆค่ะพี่ชนาภาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้านนี้นิดนึงค่ะ ค่ะพี่ชนาเชิญ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
นี่ค่ะสาวๆเขาเตรียมกะละมังพอดูแล้วมันเข้ากับพี่ปอนนะดูแบบว่าอิ่มพอดีพี่ค่ะทำไมชามมันมาใหญ่ขนาดนี้ได้ล่ะคะ
นี่
เราจัดจัมโบ้เลยค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
อันนี้คือไซส์ใหญ่ของที่ร้าน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนตั้งแต่เริ่มแรกตอนขายนี่คือไซส์ขนาดนี้ปะคะ
เป็นไซส์เล็กค่ะไซส์ปกติ
ไซส์เล็กของพี่ขนาดไหน
เล็กก็ไม่ค่อยเล็กแล้วนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าไม่เล็กนะถ้าเทียบกับชามทั่วๆไป
เป็นมาตรฐานค่ะแรกเริ่มเป็นอันนี้ค่ะและลูกค้าบอกว่าอยากทานทุกอย่างที่มีใช่
อยากได้เยอะๆก็เลยเปลี่ยนเป็นไซส์นี้
ใช่ค่ะก็คือเป็นรวมมิตรกะมังค่ะ
แต่พูดถึงตอนเริ่มต้นอ่ะคือพอพูดถึงชามมันก็ใหญ่กว่าเจ้าอื่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนแรกนี่คือตั้งใจไว้ยังไงคะ
ใช่ค่ะก็คือว่าเอกลักษณ์ของเราก็คือเป็นชามใหญ่แล้วก็ลูกชิ้นลูกใหญ่
อ๋อชามใหญ่ลูกชิ้นลูกใหญ่นี่คือลูกชิ้นหนึ่งลูกที่ร้านพี่เขานะคะนี่ลูกชิ้นอะไรเอ่ย
ลูกชิ้นหมูค่ะ
ครึ่งลูกก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
กลีบเดียวก็อิ่มแล้ว
กลีบเดียว
ถ้าผู้ชายทานจุๆมีอยู่เจ้าเดียวที่มาถึงสั่งสี่ลูก
สี่ลูก
ในชาม
สี่ลูก
ในกระมัง
อิ่มไป
แล้วตรงกลางนี่คืออะไรอะคะ
เจียวค่ะเป็นลูกชิ้นปลาค่ะลูกชิ้นปลาค่ะเราทำไฮไลท์ว่าลูกชิ้นแบบให้ดูสวยงาม
น่ารักเหมือนเป็นดอกไม้
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้นแบบนี้
ใช่
แต่ว่าที่แปลกคือว่ามีอันนี้ด้วย
ผักทอดค่ะอันนี้เราจะแต่งหน้าโรยหน้าก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาจะเปลี่ยนไปผักบุ้งค่ะ
ปกติเราจะเห็นแต่ขนมจีน
ใช่ค่ะ
น้ำพริกแล้วทานกับ
ชอบ
แต่อันนี้คือใส่ก๋วยเตี๋ยว
โรยก๋วยเตี๋ยวโรยหน้าก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ต้มยำ
ค่ะเครื่องของพี่นี่มีอะไรบ้างคะในต้มยำ
ก็จะมีพริกกระถั่วเราคั่วเองนะคะ
ค่ะ
ทุกวันนะคะแล้วก็หมูสับค่ะ
หมูสับ
น้ำพริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผาเหรอคะ
จ้ะเป็นสูตรพริกเผา
เป็นต้มยำสูตรพริกเผานะคะ
เราไม่ใส่นมสดนะคะ
ไม่มีนมสด
จ้ะ
แล้วอันนี้คืออะไรอะ
อันนี้เป็นเย็นตาโฟค่ะเย็นตาโฟต้มยำ
อ๋อถ้าเป็นเย็นตาโฟก็มีใส่เครื่องเย็นตาโฟด้วยตัวที่ใส่ที่บอกว่าเป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่เป็นเครื่องปรุงเนี่ยค่ะที่บอกว่าเครื่องเยอะมากๆของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงพี่
ถ้าต้มยำรวมมิตรกะมังนะคะถ้าทุกลูกค้ามาที่ร้านก็จะสั่งเส้นแล้วก็มังเลยเล็กมัง
เล็กมัง
ใหญ่มัง
ก็คือใส่ทุกอย่างมังนี่คือใส่ทุกอย่าง
ใช่
เรียกมังใส่มัง
ตอนนี้บะหมี่เสร็จแล้วมังครับผมครับผมเติม
น่าทานจังเลยมัง
เครื่องต้มยำป่ะคะนี่ค่ะต้มยำหรือใส่นี้เลย
ค่ะให้พี่เขาใส่ดูอ่ะมีอะไรบ้างในหนึ่งชาม
ค่ะ
นี่
มีใครจะสั่งเส้นอะไรไหมครับเดี๋ยวผมลวกเส้นให้ครับผม
อันนี้หนูใส่อะไรใส่
บอกพี่ดาวเส้นเล็ก
เส้นเล็กนะครับผม
ไม่ว่าแต่แน่ใจเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นธรรมดานะคะไม่กำมังนะคะ
เป็นธรรมดาอันนี้ใส่เครื่องปรุงเข้าไปข้างในนะคะ
ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ต้องห่วง
อันนี้ไม่มีเครื่องใน
อุ้ยอย่างนี้เวลาทานเราก็ไม่ต้องปรุงแล้วนะเพราะพี่ปรุงมาให้เสร็จแล้ว
แต่ว่าถ้าสมมติว่าต้องการเข้มข้นขึ้นก็ปรุงอีกนิดหน่อย
ชิมนิดนึงชิมก่อนแล้วเราขาดรสไหนก็ค่อยเติมนี่น้ำพริกเผาใส่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
หมู
สับ
หมูสับ
หมูสับหมู
อันนี้ธรรมดานะคะ อันนี้ไม่ได้
อันนี้แบบธรรมดา
หมูชิ้นหมูสับสามอย่างแล้วค่ะ
ต้มยำหมูกรอบจัมโบ้ไหมคะ
ค่ะจัมโบ้เอามีพี่มีอะไรพี่จัดมาเลยค่ะอย่างเต็มเลยค่ะ
ค่ะ หมูใส่หมูกรอบ
อันนี้คือเล็กมังนะคะ
ค่ะเล็กมังค่ะ
ชิ้น
หมูกรอบหมูชิ้น
คือพอมังนี่ก็คือกะละมังอ่ะใส่
ใช่แต่ว่าคืออันนี้คือธรรมดา
ไม่ได้หมายถึงใส่แต่ผัก
ธรรมดา
นี่ครับผมนี่ถ้วยกะละมัง
ของพี่ดาวคือกะละมัง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นใหญ่ยักษ์มาก
ครับเติมน้ำครับผม
แล้วก็น้ำ
นี่ของพี่ดาวครับ
ช่วยตักน้ำซุป
อันนี้แหละคือถ้วย
อันนี้คือเล็กมัง
นี่คือเล็ก
คือเล็ก
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
อยากได้เย็นตาโฟมัง
นี่ไง
ค่ะ
ตักใส่น้ำ
แล้วเปลี่ยนลูกก็ได้ค่ะจะได้
จะเอาเย็นตาโฟใช่ไหม
อยากได้เย็นตาโฟมัง
ถ้าเย็นตาโฟล่ะ
เย็นตาโฟมังนะคะยำ
ใส่เลยครับผม
ไม่ยำ
ใส่
ไม่ยำนะ
พิเศษเลยครับสองลูกไปเลย
เห็นมันจะมีเหมือนกุ้งปลาหมึกด้วยนี่คือ
ทะเลค่ะ
เป็น
เนี่ยค่ะกระทะกระมังไงคะเราจะใส่ทุกอย่างเลยคือที่ร้าน
ถ้ามังจะมีทะเลด้วย
ใช่คือจะมีหมูกรอบมีไข่มีหมูตุ๋นมีจัมโบ้ทะเล
ค่ะงั้นเดี๋ยวทำเย็นตาโฟก่อนเดี๋ยวขอเรา
โฟไม่ยำ
โฟไม่ยำโฟไม่ยำของดาวค่ะ
โฟไม่ยำค่ะ
โฟไม่ยำ
เครื่องเป็น
อุ้ยเครื่องเขานี่เวลาไปสั่งคุณผู้ชมก็แค่เลือกเส้น
เลือกเส้นค่ะ
เลือกเส้นแล้วก็บอกเขามังคุณจะได้ทุกอย่างเลย
แต่แค่สั่งก็สนุกแล้ว
แค่สั่งก็สนุกค่ะ
แค่เห็นชามก็
อิ่มแล้ว
เคยมีคนทานไม่หมดไหมพี่
เบิ้ลสองค่ะ
เบิ้ลสอง
เอาสิไม่มีไม่หมดมี
เมื่อก่อนมีจัดโปรโมชั่นนะคะ คือถ้าลูกค้าแบบทานปกติธรรมดา ถ้าทานได้2ชามเนี้ยเราแถมให้อีกหนึ่ง
อ๋อแล้วมีคนทานได้เยอะไหมคะ
11ค่ะ
11ชาม
ไม่หมายถึง11ท่าน
11คนทาน2แถม1
แล้วถ้าเกิดเคยทำสถิติไหมคะว่าใครที่ทานชามใหญ่กะละมังเนี่ยได้เยอะที่สุดกี่ชาม
2ได้แค่2ค่ะแต่มีลูกค้าบอกว่าจะทำอะไรสถิติคือจะ3แต่ยังไม่มี
ยังไม่มี
ท้าเลยคุณผู้ชมคนไหนคิดว่าทานได้ถึง3หรือมากกว่านั้นต้องไปลอง
โอ้เย็นตาโฟร้านนี้ใส่ไข่ต้มยางมะตูมด้วยค่ะ
ถ้ากะมังอะค่ะทุกอย่างเลย
ถ้ามังนี่จะได้ไข่ต้มยางมะตูมด้วยของพี่เห็นบอกว่าไข่ต้มเองเป็นเอกลักษณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้มยากนะยัง
ต้มยากนะกว่าจะได้อย่างเงี้ย
ฝีมือค่ะฝีมือ
โอ้นี่มือต้มไข่ยางมะตูม
มือต้มไข่มือต้มไข่
มาด้วย
ค่ะ
นั่นอะไรอีก
ตามอร่อยมาก
เอาผักบุ้งกรอบไหม
ค่ะผักบุ้งกรอบนี่ใส่ใน
โรยหน้าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวทุกประเภทใช่ไหมคะ
มีก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่มีตะเกียบคืออะไร
ตะเกียบอยู่ด้านนี้ค่ะคุณ
แล้วอย่างนี้ค่ะขายชามละเท่าไหร่คะพี่
ค่ะ
ชามละเท่าไหร่
ชามละเท่าไหร่ถ้ารวมมิกระมังนะคะก็คือ85 บาท
85 บาท
อิ่มไปถึงพรุ่งนี้อ่ะ
คือกินเสร็จแล้วต้องไปนอนย่อยอ่ะชามใหญ่มากนะคะ
แต่ถ้าตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครเอากระมังมาเองเรามีส่วนลดให้นะคะ
เอากระมังมาเอง
พี่ปอเอากระมังซักผ้า
มีโปรโมชั่นนี้ด้วยเหรอครับ
ยังไง
เนี่ยค่ะหลังจากนี้คุณเราจะมีโปรโมชั่นให้นะคะ
ใครเอากระมังมาเองมีส่วนลดให้กระมังของพี่คือหมายความว่าไซส์ขนาดไหนยังไงคะ
มีใหญ่กว่าเราอีกไหมอะไรประมาณนี้
นี่คือ
คือกระมังที่สามารถใส่ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วใหญ่กว่านี้มีอีกหรือเปล่า
ใช่
ถ้าเอามามีส่วนลดให้
ท้าทายเลยใหญ่กว่านี้มีอีกไหมถ้าเอากระมังซักผ้ามา
นั่นน่ะสิคะ
แต่ว่าเครื่องเราใส่เท่าเดิมนะแต่หมายถึงว่ากระมังของคุณเป็นยังไง
อ๋อ
หลงเหลงชาเอากระมังซักผ้ามาใส่
นอกจากนั้นเรายังเห็นเมนูอย่างอื่นด้วย
ค่ะมีข้าวด้วยค่ะคุณ
ค่ะข้าวอะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้ข้าวเป็นกะเพราเป็ดไข่ต้มนะคะ
โอ้กะเพราเป็ดเมื่อกี้เห็นบอกมีสูตรพิเศษของที่นี่ด้วยเป็ดนี่ต้องผ่านกระบวนการก่อนใช่ไหม
ค่ะก็คือเอามาต้มก่อนนะคะแล้วก็ใส่ใบเตยค่ะจะได้ไม่เหม็น
ไม่เหม็นสาบเป็ด
ไม่มีกลิ่นสาบ
นี่แล้วเขาก็เสิร์ฟกับนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ไข่ต้มยางมะตูมเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะคะส่วนอันนี้
เป็นข้าวผัดปลาทูจ้ะ
ข้าวผัดปลาทูนี่น่ากินเรานึกถึงตอนเด็กๆ
นี่ต้องไปย่างไปทอดปลาทู
ทอดก่อนค่ะจ้ะส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะชอบสั่งให้เด็กนักเรียนทาน
ไหนลองขอชิมนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมชามมันใหญ่จริงอ่ะ
แต่ตอนนี้เวลาทานอะไรใหญ่ๆมันก็ทานสบายดีนะมันสะใจดีเนาะ
อร่อยอ่ะมีเนื้อปลาทูเป็นชิ้นๆอยู่ในข้าวเลย
ค่ะส่วนอันนี้เป็นข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
เมื่อกี้พี่จัดจานซะสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะสวยอย่างนี้ทุกจานนะคุณ
สวยอย่างนี้ทุกจาน
ใส่เยอะ
ใช่ดู
ค่ะ
แต่ละจาน
เครื่องอย่างนี้ค่ะ
เลย
โอ้โห
ค่ะ
เครื่องอย่างนี้เลย
ค่ะแล้วเครื่องก็เยอะด้วยอันนี้เป็นความตั้งใจเลยคือร้านนี้อาจจะอยู่ริมทาง
ใช่ค่ะ
เป็นร้านริมทางแต่ว่าต้องทานแล้วสวยเหมือนอยู่ในภัตตาคาร
ใช่ค่ะ
นี่คือความตั้งใจของทางพี่เขาเลยนะคะเสิร์ฟมาแต่ละจานคือเราก็เห็นตั้งแต่เริ่มชามต้มยำแล้วนะ
ข้าวคลุกกะปิกับข้าวผัดปลาทูนะคุณเวลาลงโต๊ะลูกค้าถ่ายรูปเกือบทั้งนั้น
นี่
ก่อนทาน
คือจริงๆเราถ่ายตั้งแต่มังของพี่แล้วแหละนะคะ
คือจริงๆนะเดี๋ยวนี้นะการร้านอาหารอ่ะส่วนมากเขาจะเน้นเรื่องการจัดเพราะคนน่ะชอบถ่ายรูปแล้วแชร์พอแชร์แล้วรู้สึกว่าอยากไปทานนะมันก็มีส่วนนะ
แต่ว่ารสชาติก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ขายมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่
ปีนี้5 ขวบแล้วค่ะ
ปีนี้ปีที่5แล้วถ้าไม่อร่อยจริงนี่แสดงว่าอยู่ไม่ได้ค่ะอย่างน้ำซุปของเรานี่ก็ต้องเคี่ยวให้หวานด้วยใช่ไหมใช้กระดูกอะไรคะพี่
กระดูกหมูนะคะ
ใช้กระดูกหมู
ค่ะเล้งกับขาตั้งค่ะสองอย่างผสมกัน
อะไรนะคะ
กระดูกเล้งกระดูกขาตั้งค่ะสองอย่างผสมกัน
ค่ะนี่เขามีเทคนิคนะการทำน้ำซุปให้แบบอร่อยพี่คะขอแบบเส้นใหญ่ทุกอย่างได้ไหมคะ
ใหญ่กระมัง
ใหญ่มังค่ะ
ใหญ่มังอ๋อเวลาสั่งแล้วต้องบอก
เหลือกระมังเหลือมัง
เหลือกระมัง
ขอโทษนะใครสั่งมังเตือนไว้ก่อน
ครับ
มันเยอะมากข้อมือจะหักแล้วเนี่ยตอนนี้มันหนักจริงๆ
มังหนักมากๆ
มังหนักมากๆอ่ะ
จะน่าเกลียดไหมถ้าจะไปนั่งกินแล้ว
ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะชามใหญ่ๆแบบนี้พี่เขาท้าเลยถ้าคุณมีชามใหญ่มีมังที่คิดว่าใหญ่กว่านี้เนี่ยเอามาที่ร้านเลยเอามาใส่เลยจะมีส่วนลดให้นะคะส่วนโปรโมชั่นเดี๋ยวต้องรอติดตามร้านอีกทีนึงนะคะว่าจะออกมาเมื่อไหร่สำหรับ2ชามฟรี1ชามใครทานได้
ผมบอกตรงเลยนะครับว่าลูกชิ้นลูกเดียวก็กินไม่ไหวแล้วครับผมเป็นคนทานเยอะมากลูกชิ้นลูกเดียวนี่เต็มท้องหมดเลยครับตอนนี้
กลีบเดียว
แต่ตอนที่เราจะแบบว่าให้พิเศษกำลังที่3อะไรเงี้ยก็หมายถึงว่า2กำลังเนี้ยต้องทานแบบสบายๆนะไม่อึดอัดยัดเยียดที่แบบต้องการอันที่3อะไรประมาณนี้
ค่ะ
สบายๆ
คุณผู้ชมสนใจอยากจะไปก็นี่เลยไปทางถนนลำลูกกาใช่ไหมคะลำลูกกาปทุมธานีแล้วก็ช่วงประมาณคลอง3เยื้องๆกับโรงเรียนผ่องสุวรรณวิทยาใกล้ๆกับวัดสายใหม่สังเกตเอาไว้หน้าร้านมีป้ายติดใช่ไหมคะร้านก๋วยเตี๋ยวกะมัง
กะมัง
กะมังแปลภาษาญี่ปุ่นแปลว่า
อดทนจ้ะ
อดทนแต่ทานที่นี่นี่ไม่ต้องทนอดเพราะคุณจะอิ่มจนอืดเลยล่ะ <laughs> แถมอร่อยด้วยค่ะให้หมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมไว้ค่ะ 082 793 2968 นะคะ 082 793 2968 ก๋วยเตี๋ยวกะมังนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อร่อย
ค่ะรอจาน
สวัสดีค่ะ
รอชามนะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวกะมัง ช่วงหน้า กระเด็น
กระเด็นคืออะไรไม่ใช่กระเต็นเหรอ
ไม่ใช่กระเด็นช่วงหน้าค่ะไอเดียกระเด็นแจ๋วพารวยเดี๋ยวกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
กระเต็นกระเด็นไปไหน
มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ